ในหมู่บ้านลมรัญจวน กลางทุ่งหญ้าสีมรกต มีเด็กหนุ่มชื่อไกร ผู้มีฝีมือขว้างหอกแม่นยำราวสายฟ้า เขาเป็นที่รักของชาวบ้าน แต่ไกรหยิ่งยโส มักพูดว่า ข้าเก่งพอไม่ต้องพึ่งผู้ใด แม่ปราชญ์นวลผู้อาวุโสเตือนว่า ความกล้าต้องคู่สติและมิตร ไกรก็หัวเราะเยาะ ข้าคนเดียวก็เพียงพอ วันหนึ่ง ภัยแล้งรุนแรง ลำธารแห้งขอด ชาวบ้านต้องเดินไกลไปตาน้ำลึกในป่าทมิฬ ซึ่งมีข่าวลือว่ามีพายุทรายรุนแรง ทุกคนหวาดกลัว แต่ไกรตอบบอก ข้าจะไปตักน้ำให้ทุกคน ข้าไม่กลัวพายุ เขาคว้าหอกและถังน้ำออกเดินทางโดยไม่ฟังใคร แม้ชาวบ้านจะขอร้องให้ไปด้วยกัน ในป่าทมิฬ ลมเริ่มแรง ไกลฝืนเดินต่อ ทันใดนั้น พายุทรายถล่ม หอกหลุดจากมือ ถังน้ำล้มคว่ำ ไกลสะดุดล้ม ขาหลุดติดโคนไม้ เขาตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไร้เสียงตอบ ไกลสิ้นหวัง คิดว่าคงจบชีวิต ท้อใจที่ไม่ฟังคำเตือน แต่แล้วเสียงฝีเท้าก้องดัง ปราชญ์นวลนำชาวบ้านมาช่วย เด็กๆถือเชือกผูกไกร ผู้ใหญ่แบกถังน้ำใหม่ ชาวนาใช้ผ้าบังลม พวกเขาร่วมแรงพาไกรและน้ำกลับหมู่บ้าน ไกรรอดมาได้ เขาก้มหน้าขอโทษ ผมหลงตัวเอง คิดว่าทำได้คนเดียว แต่ทุกคนคือพลังที่แท้ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งผม ความสามารถเดี่ยวไร้ค่า หากขาดความถ่อมตนและทีม ความร่วมมือคือเกราะแข็งแกร่ง การยอมรับความช่วยเหลือคือวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่